안녕하세요 สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้าจากโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอนนะคะ เรามาต่อกันนะคะในพยัญชนะถัดมานะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เรามาเอาเพิ่มอีก 5 ตัวกันค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคือตัวพีอึบค่ะพีอึบเนาะ ลักษณะการจำของตัวนี้นะคะ ก็คือน้ำครึ่งแก้วค่ะทุกคนน้ำครึ่งแก้วก็คือเหมือนเวลาเรามีแก้วอยู่ใบหนึ่งอ่ะ นี่คือแก้วของเรา แล้วเราขีดน้ำไปครึ่งหนึ่งอ่ะอาจจะมือไม่ตรงเท่าไหร่ โอเคนะคะก็คือน้ำครึ่งแก้วนั่นเองค่ะ เจอตัวน้ำครึ่งแก้วนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือตัวพีอึบนั่นเองค่ะ แทนได้2เสียงในภาษาไทยนะคะ ก็คือเสียงพอพานแล้วก็เสียงใบไม้เนาะ อีกรอบหนึ่งค่ะ น้ำครึ่งแก้วพีอึบพอพานใบไม้ พอพานใบไม้ เจอตัวที่มี2เสียงอีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าหลักการใช้ต้องมาค่ะ หลักการใช้ตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นตัวที่เราคุ้นเคยแล้วแหละนะคะ ก็คืออยู่ตัวแรกอยู่ตัวหน้าสุดค่ะ ใช้เสียงพอพานได้เลย ก็คืออยู่ตัวแรกหน้าสุดเท่านั้นพอพานนะคะ จะใช้เสียงใบไม้นะคะ ก็คือตั้งแต่อยู่พยางค์ที่2 3 4 เป็นต้นไปค่ะ ก็จะใช้เสียงตัวหลังทั้งหมดเนาะโอเคค่ะ ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นตัวอย่างอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ตัวแรกอยู่หน้าสุดเลยออกเสียงเป็นพอพานนะคะ อยู่ตัวที่2แบบนี้เห็นไหมคะว่าเขาออกเสียงเป็นบอใบไม้ รวมไปถึงตัวที่3ตัวที่4เช่นเดียวกันค่ะ โอเค ทวนรอบสุดท้ายนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ตัวน้ำครึ่งแก้วนะคะ เจอน้ำครึ่งแก้วเมื่อไหร่นะคะ คือตัวพีอึบแทนได้2เสียงในภาษาไทยนะคะ พอพานใบไม้ ตัวแรกตัวหน้าสุดพอพานเท่านั้นในการแทนเสียง ตอนที่นะคะ ตอนที่อยู่ในพยางค์ที่2 3 4นะคะ ออกเสียงบอใบไม้ได้เลยค่ะ โอเค ไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ ใครจดไม่ทัน stop ไว้ได้เลยนะนะคะ ตัวที่นะคะ2ในคลิปนี้นะคะ ก็คือตัวกลมๆค่ะ ลักษณะการจำง่ายๆมากๆเลย เจอตัวกลมๆเมื่อไหร่นะคะ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าอีอึง อีอึงค่ะ อันนี้คือชื่อของเขาเนาะ ตัวกลมๆนะคะ ก็คือออกเสียงตามสระค่ะ ออกเสียงตามสระ ยังไงนะคะ ก็คือเวลาที่ตัวกลมๆเนี่ยนะคะ เขาไปผสมอยู่กับสระอะไร เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะได้เรียนสระเนาะ แต่ว่าพอเราเรียนสระแล้วอ่ะ เราให้เรานึกว่า สระสมมติเนาะ มันเป็นสระอู ถ้าตัวกลมๆผสมอยู่ด้วย ก็ต้องออกเสียงอู โอเคไหมคะ ต่อไปคือบ้านเขาเนี่ยจะเป็นสระยาค่ะทุกคน ถ้าตัวกลมไปผสมอยู่กับสระยาต้องออกเสียงยา อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเขาจะไม่มีเสียงในตัวเอง เขาอยู่กับสระอะไรก็คือ เอ้ย ขอออกเสียงได้สิ ก็คือออกเสียงตามสระตัวนั้นได้เลยค่ะ อยู่กับ V ออก V อยู่กับ A ออก A อยู่กับยาออกยา แบบนี้ได้เลย คือไหลตามสระไปเลย และเขาจะมีอีกหนึ่งเสียงค่ะ ทุกคนก็คือเขาจะออกเสียงงองูได้ก็ต่อเมื่อเขาอยู่เป็นตัวสะกด โอเคนะคะ นี่คือหลักการใช้ค่ะ เดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อใครแบบไม่ทันเนาะ ตัวกลมๆนะคะ ออกเสียงตามสระ หมายความว่าต่อไปเนี้ยถ้าเขาอยู่กับสระอะไร เขาจะออกเสียงตามสระนั้นได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนสระในภายภาคหน้า โอเคไหมคะ แล้วก็จะออกเสียงงองูได้ก็ต่อเมื่อเขาอยู่เป็นตัวสะกดจำได้ไหมคะ ตอนที่อาจารย์บอกว่าตัวสะกดของภาษาเกาหลีเนี่ยจะต้องวางตรงไหนเอ่ย วางอยู่ด้านล่างสุด ด้านล่างสุด เพราะฉะนั้นเวลาที่ตัวเห็นตัวไหนก็ตามนะคะ ที่เขาแบบโดนเหยียบหัวอยู่ข้างล่างนะคะ คืออยู่ด้านล่างสุดของทุกตัวเลยนะคะ ตัวนั้นแหละคือตัวสะกดค่ะนะคะ เขาจะออกเสียงเป็นงองู เมื่อเราเจอตัวกลมๆ ทีนี้อาจารย์บอก เอ้ย อาจารย์บอกว่าตัวกลมๆ แต่เห็นตัวอย่างที่อาจารย์ยกมานี่เขียนเป็นวงรีนะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็เขียนได้ทั้งสองแบบนะคะ กลมก็ได้วงรีก็ได้จริงๆแล้วแต่ที่เราสะดวกมือเนาะ อย่างอาจารย์ก็จะเป็นคนที่เขียนออกไปทางกลมๆนะคะ กลมหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็พยายามเขียนให้ได้กลมที่สุดเนาะนะคะ แต่ถ้าเราเป็นวงรีอะทุกคนมันค่อนข้างที่จะ ก็เขียนได้นะคะ แต่ว่าอาจารย์รู้สึกว่า control ยากมากกว่าเนาะ ก็จริงๆแล้วแล้วแต่นักเรียนสะดวกเลยนะคะ เขียนแบบไหนก็ได้ค่ะ กลมๆไว้เลยเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างตัวแรกค่ะ คือภาษาเกาหลีเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าสระยอค่ะ สระยอนะคะ ตัวกลมๆผสมอยู่ด้วย ออกเสียง ยอได้เลยค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ นี่คือการออกเสียงตามสระของเขา ภาษาเกาหลีนะคะ มีสระอูเหมือนกันนะคะ แล้วก็สระอูของเขาเขียนแบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวกลมๆผสมอยู่กับสระอูค่ะ เขาก็จะออกเสียงอูได้เลย แบบนี้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่านี่แหละคือการออกเสียงตามสระอยู่กับสระไหนก็คือไหลตามสระนั้นไปได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ทีนี้เรามาดูในกรณีที่เขาอยู่เป็นตัวสะกดกันบ้างค่ะ ก็คือเขาไปอยู่ด้านล่างสุด อันนี้คือเขาเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะ ก็คือพยัญชนะตัวข้างบนตามมาด้วยสระค่ะ และเนี่ยค่ะ ตอนนี้คืออยู่ด้านล่างสุดแบบนี้ออกเสียงเป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะได้เสียงเป็นงองูนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพอพานเนาะสระนะคะ เป็นไม้หันอากาศ แล้วก็งองูเป็นตัวสะกดค่ะคำนี้ออกเสียงว่าพัง พัง แบบนี้เนาะหรือว่าถ้าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวเอาเขียนแบบตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัว ทุกคนเห็นไหมคะว่าตัวนี้คือตัวกลมๆนะ อยู่กับอะไรคะ เราเวลาเราสะกดคำเนาะเราก็ต้องเริ่มที่แบบ ตัวหน้านะคะ แล้วก็มาที่สระ แล้วก็ค่อยมาที่ตัวสะกดนะคะจริงๆก็คือคล้ายๆกับภาษาไทยเลยใช่ไหมคะ ที่เราก็ต้องเริ่มจากพยัญชนะตัวแรกมาที่สระแล้วก็มาค่อยตัวสะกด แต่แค่ภาษาเราอ่ะจะมีการเขียนแบบเรียงหน้ากระดานใช่ไหมคะ โอเค ตัวนี้ตัวกลมอยู่กับสระอนะคะ แบบนี้ในภาษาเกาหลีเรียกสระอนะคะ แล้วก็ตัวกลมๆค่ะอยู่ด้านล่างสุดแบบนี้นะคะ ต้องออกเสียงเป็นงองูนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคำนี้ออกเสียงว่าออง องแบบนี้ค่ะโอเคทุกคนน่าจะพอเข้าใจเนาะตัวนี้ทวนรอบสุดท้ายแล้วก็ไปต่อตัวถัดไปค่ะตัวกลมๆอีอึงอีอึงนะคะออกเสียงตามสระอยู่กับสระไหนออกเสียงตามสระนั้นได้เลยและเสียงงองูก็ต่อเมื่อนะคะอยู่เป็นตัวสะกดอยู่ด้านล่างสุดนั่นเองค่ะ ไปต่อตัวถัดไปเลยนะคะตัวนี้นะคะอาจารย์จะขอเรียกเขาว่าตัวหลังคาค่ะชื่อเรียกของเขาจริงๆนะคะก็คือชื่อชีอดค่ะชีอดเหมือนแบบชีแบบหล่อนอดก็คืออดทนอะไรเงี้ยนะคะเฮ้ยหล่อนชีอดนะชีอดทนนะอะไรเงี้ยชีอดนั่นเองค่ะ ตัวชีอดนะคะลักษณะการจำก็คือตัวหลังคาค่ะทุกคน หลังคาแต่อาจจะเป็นหลังคาแบบมี ติ้งนะคะมีติ้งติ้งอยู่บนหัวนิดนึงใช่ไหมคะแต่จริงๆตัวนี้สามารถเขียนได้หลายแบบค่ะนักเรียนจะวาดเป็นหลังคาแบบนี้ก็คือตัวชีอดอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาที่ทุกคนสบายมือทุกคนจะแบบเบี่ยงซ้ายแล้วก็เบี่ยงขวาแบบนี้ก็ยังได้หรือจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแบบให้มันเหลือพื้นที่ตรงเนี้ยเยอะนิดนึงก็ได้ค่ะนะคะได้อยู่เหมือนกัน หรือทุกคนจะเขียนเป็นแบบนี้ค่ะบิดบิดเนี่ยค่ะ อย่างนี้ก็ได้ คือใกล้ๆเคียงกันแบบนี้คือได้หมดเลยนะคะได้หมดเลยเอาที่นักเรียนชอบแล้วกันเนาะแต่อาจารย์จะเรียกตัวพวกนี้ว่าตัวหลังคาค่ะ เจอตัวหลังคาเมื่อไหร่คือตัวชีอดนะคะแทนได้2เสียงในภาษาไทยค่ะก็คือเสียงซอโซ่และเสียงชอช้างเหมือนเดิมค่ะถ้ามี2ตัวนะคะหลักการใช้ต้องมาใช่ไหมคะแต่ว่าหลักการใช้จะไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้นะคะเขาก็จะมีหลักการใช้เฉพาะตัวของเขาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าใช้ยังไงนะคะก็คือเขาจะใช้เสียงซอโซ่เนี่ยนะคะก็คือกับสระทั่วๆไปค่ะนะคะสระทั่วๆไปเนาะคืออย่างที่อาจารย์บอกไปว่าสระในภาษาเกาหลีเนี่ยมี21ตัวนะคะมี21ตัวแต่ยังไม่ได้เรียนเนาะถ้าใครอยู่คลิปนี้อยู่ก็ยังเป็นคลิปที่2อยู่เลยนะคะแต่เกริ่นไว้ก่อนนั่นแหละคือ21ตัวซึ่งนะคะก็คืออยู่กับสระทั่วไปค่ะก็คือใช้เสียงซอโซ่แล้วอันไหนคือสระไม่ทั่วไปนะคะคือจะใช้เสียงชอช้างตามสระที่เขากำหนดไว้ค่ะ ซึ่งขอมาทั้งหมด6ตัวด้วยกัน สระมีทั้งหมด21ตัวนะคะสระที่เขากำหนดให้ใช้เสียงชอช้างได้มีทั้งหมด6ตัว6ตัวอันนี้คือแบ่งมานะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็คือที่เหลือค่ะที่เหลือจาก6ตัวตรงนี้นะคะก็คือประมาณ10เดี๋ยวนะ โอ้อาจารย์คิดเลขก็ไม่ทันแบบนี้ทุกคน15ตัวใช่ไหมคะโอเคตายละ <laughs> โอเคค่ะก็เหลือ15ตัวด้วยกันใช่ไหมคะทุกคน ก็คือสระนะคะ15ตัวเนี่ยโอเคใช้เสียงซอโซ่ได้เลยแหละแต่ว่านะคะทุกคนจะไปจำ15ตัวมันเยอะไปให้เราจำเน้นๆที่สระ6ตัวที่จะใช้กับเสียงชอช้างดีกว่าน้อยกว่าจำได้ใช้ได้เลยนะคะโอเค ทุกคนก็บอกว่าแน่นอนสิคะอาจารย์จำได้ต้องใช้ได้แน่นอนนะคะแต่มันยากตรงการจำนี่แหละใช่ไหมนะคะโอเคนะคะทุกคนจำอย่างนี้ก็ได้ค่ะสระที่มีเสียง e ค่ะ อันนี้คือสระ e สระ V เห็นไหมคะสระถึงแม้จะเป็นสระ V นะคะ ก็มีการออกเสียง E เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้กับชอช้างค่ะ ก็คือจะต้องออกเสียงตัวนี้เป็นเสียงชอช้าง รวมไปถึงสระที่เป็นเสียงยอยักษ์ซึ่งเป็นสระที่ไม่มีในไทยนะคะ แต่ต่อไปในภายภาคหน้าทุกคนจะต้องได้เรียนสระยาค่ะ ยอ ทุกคนจดเลยนะคะ จดตามได้เลย มียอนะคะ u สระ u และตัวสุดท้ายคือสระโยค่ะ รวมกันทั้งหมดเป็น 6 ตัวด้วยกันนะคะ ทุกคนจำเสียงดีๆนะ จะนะคะใช้เสียงซอโซ่ก็คือสระ15 ตัวนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แต่จะใช้เสียงชอช้างได้ต้องอยู่กับสระ 6 ตัวนี้เท่านั้นค่ะ จริงๆแล้วถ้าเรียนได้เรียนเรื่องของสระพอทุกคนจำสระได้อะคือตัวนี้จะง่ายขึ้นนะคะ จะง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ จดไว้ก่อนนะจดไว้ก่อนว่าอ๋อมันใช้กับตัวนี้นะคะ หรือใช้วิธีการใช้ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มชินนะคะ ภาษามันคืออยู่กับการเคยชินทุกคน อยู่กับการที่เราใช้บ่อยทำบ่อยนะคะ คือเราอย่าจะไปคิดว่าครั้งเดียวแล้วมันจะได้เลยเนาะ โอเคค่ะ ซึ่งนะคะชอช้างนะคะ เจอสระอีใช้เสียงชอช้างได้เลยนะคะ ตัวหลังคานี้เนาะ อยู่กับ V นะคะ ก็ชอช้าง ยายอยูโยนะคะ เห็นไหมสระที่มีเสียง e และสระที่มีเสียงยอยักษ์ออกเสียงเป็นชอช้างค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็มีตัวอย่างมาให้ยกมาให้ดูกันคร่าวๆค่ะ อย่างตัวแรกเลยตัวนี้ค่ะแน่นอนเจอตัวหลังคานะคะ ซึ่งทุกคนเห็นไหมว่าอาจารย์แทนเสียงเป็นซอโซ่ทำไมถึงอาจารย์ถึงรู้ว่าซอโซ่ อาจารย์ก็อาจจะเอาตัวนี้ค่ะ เอาสระตัวนี้สระที่มีชี้โดๆขึ้นข้างบนตัวนี้ค่ะ ไปเช็คค่ะ ว่ามันอยู่ใน6ตัวนี้ไหม ซึ่งเช็คเสร็จแล้วนะคะ ไม่สระตัวนี้ไม่ได้อยู่ใน6ตัว เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยต้องใช้เสียงนะคะ ตัวหลังคาเป็นเสียงซอโซ่นั่นเองค่ะคำนี้ก็เลยออกเสียงว่าโซโซ ซึ่งทุกคนใช้วิธีนี้กับเหมือนกับอก็ได้นะคะ เหมือนกับอาจารย์ก็ได้ มาดูตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้ตัวหลังคาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเขาเขียนให้เพรียวขึ้นนะคะตัวนี้ตัวหลังคาค่ะ ทุกคนดูสระที่เขาผสมอยู่ด้วย เป็นสระตั้งๆค่ะ อันดับแรกทุกคนเอาไปเช็คอยู่ในสระ6ตัวนี้ไหม เพราะว่าถ้าอยู่ในสระ6ตัวนี้จะต้องออกเสียงเป็นอะไรคะชอช้าง แต่ถ้าไม่ต้องออกเสียงซอโซ่ใช่ไหมคะปึ๊บพอไปเช็คสระอีตัวแรกเลย แน่นอนตัวหลังคาต้องได้เสียงเป็นชอช้างใช่ไหมคะ แล้วก็นะคะ ในเมื่อเขาบอกว่าสระตั้งๆตัวนี้เป็นสระอีคำนี้ออกเสียงไปเลยค่ะชีชีถ้าตอนนี้ทุกคนยังจำสระไม่ได้ยังไม่จำเป็นนะทุกคน อาจารย์ให้เน้นที่พยัญชนะก่อนนะ แต่ว่าแค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆต่อมาค่ะ ตัวหลังคาเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราต้องมาคิดแล้วว่าเขาจะออกเสียงตัวไหนนะคะซอโซ่หรือเสียงชอช้างใช่ไหมคะ ทุกคนก็เช็คสระที่เขาผสมอยู่ด้วยเลย ซึ่งเป็นสระที่มีการแบบหันอย่างเงี้ยค่ะ หันไปฝั่งขวานะคะ2ขีด ทุกคนก็เช็คเลยเอ้ยมันมีอยู่ใน6ตัวนี้ไหม ซึ่งถ้าเช็คดูดีๆแล้วนะคะ ทุกคนจะเจออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หันเหมือนกันเลยมี2ขีดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะแปลว่าอยู่ในสระ6ตัวต้องออกเสียงตัวหลังคาเป็นเสียงชอช้างค่ะ แล้วก็สระตัวนี้นะคะ คนเกาหลีเรียกว่ายาค่ะ คือสระยานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เขียนรวมมาเลยแบบนี้ค่ะคำนี้ออกเสียงว่าชาวอ ชาวอนั่นเองค่ะ นี่คือวิธีการใช้นะคะ ตัวหลังคาทุกคนอาจจะมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าค่อยๆเรียนค่อยๆจดไปค่ะ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจนะคะแบบทุกคนแบบเหมือนนั่งดูนั่งซ้อมๆมาทุกคนนะคะ นั่งแบบโอ้ มันสแกนมานิดนึงว่าไอ้เนี่ยหลังคาแบบเนี้ยเฮ้ยทำไมซอโซ่นะ หลักการมันคือยังไงนะ ทุกคนอาจจะฟังอาจารย์แบบทวนหลายๆรอบก็ได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ตัวหลังคานะคะซอโซ่ชอช้างชอช้างอยู่กับสระ6ตัวนี้ถึงจะชอช้างนะทุกคน คือแบบว่าเขาอาจจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบเอ้ยเนี่ยถ้าไม่อยู่กับ6ตัวนี้ฉันไม่มานะจ๊ะก็คือฉันไม่ออกเสียงนะจ๊ะอะไรเงี้ยค่ะ เชิญไปใช้เสียงซอโซ่ได้เลยประมาณนี้ค่ะ โอเคทุกคนมาที่นะคะพยัญชนะตัวถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จริงๆมันเป็นตัวต่อเนื่องจากเมื่อกี้แหละนะคะ ต่อเนื่องยังไงทุกคนมาดูสมมติว่าเมื่อกี้ทุกคนเขียนแค่นี้ อันนี้คือหลังคา แต่ถ้าอาจารย์นะคะ ขอเพิ่มมาอีก1ขีดค่ะ คือขีดตัดบนหัวเลย นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยจะเรียกตัวนี้ว่าตัวหลังคา1ขีดค่ะ เพราะว่าเป็นตัวต่อเนื่องเนาะมีหลังคานะคะ มีหลังคาแล้ว แล้วก็มี1ขีดเพิ่มมา มี1ขีดเพิ่มมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันรวมกันแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นตัวหลังคา1ขีดนั่นเองค่ะ หลังคา1ขีดนะคะ ชื่อเรียกของเขาก็คือชีอึด ชีอึดค่ะตัวนี้เนาะ เมื่อกี้เขาอดแล้วไงทุกคน เมื่อกี้เห็นไหม ตัวนี้ชีอดนะคะ พอเพิ่มหลังคามาอีก1ขีดนะทุกคน ต้องอึดขึ้นใช่ไหมคะ ชีอึด ชีอึดนะคะ ตัวนี้สามารถแทนได้2เสียงนะคะ ในภาษาไทยค่ะ ชอช้างและก็เสียงจอจานนะคะ อีกรอบนึงหลังคา1ขีดนะคะ ชีอึดแทนได้2เสียงในภาษาไทย ชอช้างจอจานค่ะ เหมือนเดิม มี2ตัวต้องมีหลักการใช้ อยู่ตัวแรกนะคะ อยู่ตัวหน้าสุดชอช้างค่ะ อยู่ในพยางค์ที่2นะคะ ก็คือใช้เสียงจอจานนะคะ พยางค์ที่2 3 4 นั่นเองเนาะ โอเค หลักการใช้นี้ก็คือจะใช้กับค่อนข้างหลายตัวนะคะ ทุกคนน่าจะเริ่มชินๆขึ้นมาบ้างนะคะ อาจจะมีแบบอื่นบ้างประปรายเนาะ โอเค ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไปดูตัวอย่างกัน ตัวหลังคา1ขีดชื่อเรียกคือชีอึดนะคะ อยู่ตัวแรกอยู่ตัวหน้าสุดนะคะ ออกเสียงชอช้างค่ะ อยู่พยางค์ที่2 3 4 ใช้เสียงจอจานได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอมาดูหลักการใช้ที่เรียกว่าจะไปดู ตัวอย่างกันก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของลักษณะการเขียนสักนิดนึงเพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นว่าเอ้ยทำไมตัวนี้กับตัวนี้ทำไมลักษณะการเขียนแตกต่างกันล่ะนะคะถึงแม้มันจะแตกต่างกันนะคะแต่ว่าเขาแค่เขียนได้หลายแบบเฉยๆทุกคนจะเขียนแบบนะคะขีดบนหัวปุ๊บ นะคะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันหรือขีดบนหัวนะคะเบี่ยงมาซ้ายก่อนแล้วก็นะคะคือเว้นที่ว่างนิดนึงแล้วก็ขีดไปขวาแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือ ทุกคนจะแบบเขียนปุ๊บเบี่ยงมาเลยค่ะเบี่ยงโค้งมาเลยปุ๊บแล้วเติมหาง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันซึ่งจะคล้ายกับตัวนี้นะคะที่เป็นฟอนต์ตัวอย่างคำนี้เลยนะคะ เนี่ยซึ่งอาจารย์ก็จะถนัดแบบนี้นะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าเขียนลื่นมือมากกว่านะคะแต่ว่าอยู่ที่นักเรียนนะคะว่านักเรียนจะชอบแบบไหนไม่ว่าจะเขียนแบบไหนนะคะตัวนี้ก็คือตัวชอช้างจอจานเหมือนเดิมนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างกันต่อเลยนะคะตัวอย่างนะทุกคน เราจะเห็นว่าตอนนี้ค่ะเขาอยู่หน้าสุดเลยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องออกเสียงเป็นชอช้างค่ะ ตัวนี้เขาอยู่ในพยางค์ที่2ค่ะแน่นอนว่าเขาจะต้องออกเสียงเป็นจอจานค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็จะออกเสียงได้ว่าชาจูชาจูนั่นเองค่ะ โอเคเนาะทวนรอบสุดท้ายค่ะเราไปที่ตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันค่ะตัวนี้หลังคา1ขีดหลังคา1ขีดนะคะก็คือเกิดจากตัวหลังคาแล้วมีขีดตัดอยู่ข้างบนนะคะชื่อเรียกคือชีอึดก็คือพอมีหลังคาเพิ่มเข้ามาอีก1ขีดนะคะก็มีความอึดความทนมากขึ้นแทนเสียงก็ได้2เสียงนะคะชอช้างจอจานอยู่ตัวแรกหน้าสุดชอช้างเท่านั้นพยางค์ที่2 3 4จอจานได้เลยค่ะ มาที่ตัวสุดท้ายค่ะซึ่งทุกคนจะเห็นว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยเลยแหละนะคะเพราะว่าต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยค่ะทุกคนนะคะนะคะก็คือเพิ่มมาอีกขีดหนึ่งเมื่อกี้คือเพิ่มมาขีดหนึ่งและเพิ่มมาอีกขีดหนึ่งกลายเป็นอะไรคะ หลังคาแน่นอนค่ะยังอยู่ในความโหมดหลังคาอยู่อันนี้คือหลังคาเนาะเพิ่ม1ขีดแล้วก็เพิ่ม2ขีดค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะพูดต่อเนื่องเลยว่ามันคือตัวหลังคา2ขีดนะคะหลังคา2ขีดทุกคนคิดว่านะคะตัวนี้ค่ะที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกขีดนึงเนี่ยนะคะก็ให้มันเท่ากับไม้เอกแล้วกันนะคะ ทุกคนจะได้แบบจำง่ายขึ้นว่าขีดที่มันอยู่บนหัวเนี่ยที่มันเพิ่มมาเนี่ยมันเพิ่มไม้เอกมานะคะนั่นเองเนาะ ตัวนี้ค่ะหลังคา2ขีดของอาจารย์เนี่ยนะคะชื่อเรียกของเขาออกเสียงให้สั้นนะคะชีดชีด ชีดจากเมื่อกี้คือชีอึดใช่ไหมคะอันนี้ชีดชีดค่ะชอช้างไม้เอกนั่นเองค่ะ โอเคเนาะตัวนี้ไม่ใช่ชอช้างไม้เอกจอจานไม้เอกนะทุกคนชอช้างแค่ตัวเดียวค่ะแต่มีไม้เอกเพิ่มเข้ามานะคะนี่คือส่วนที่พิเศษของเขาเนาะ การที่เติมไม้เอกเข้ามาเนี่ยนะคะก็คือเพื่อบอกให้รู้ว่าเราจะต้องออกเสียงที่สั้นลงเพื่อให้ได้น้ำเสียงที่หนักมากขึ้นเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนกันเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นทวนอีกรอบนึงใส่ไม้เอกเข้ามาเพื่อบอกให้เรารู้ว่าเราจะต้องออกเสียงที่สั้นลงเพื่อให้มันมีน้ำหนักมากขึ้นนั่นเองค่ะ ชอช้างไม้เอกนะคะชีดชีดหลังคา2ขีดเดี๋ยวขอดูลักษณะการเขียนนะคะก็จะมีเหมือนกับเมื่อกี้แหละทุกคนแต่จะมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเขียนแบบที่ฟอนต์แบบนี้เลยนะคะ ก็ขีดหนึ่ง ขีดสองแล้วก็นะคะ เขียนเบี่ยงซ้ายแล้วก็เบี่ยงขวานะคะ อาจจะไม่ได้เขียนสวยเหมือนเขามากนะคะ แต่ลักษณะการเขียนก็จะประมาณนี้ค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บเบี่ยงมาอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือนักเรียนจะเขียนเปลี่ยนจากขีดตรงนี้ค่ะ เป็นขีดตั้งๆแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ปึ๊บ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนคนใช่ไหมคะ เหมือนคนแบบที่ว่าเดินอะไรเงี้ย ทุกคนแบบนี้ก็ได้ หรือทุกคนจะแบบ ปึ๊บ เบี่ยงอย่างนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะทุกคน หรือได้อีกค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ทุกคนแบบ1แบบ2แบบ3แบบ4แบบ5แบบ6นะคะ ได้หมดเลยนะคะ เอาที่ทุกคนสะดวกได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนแต่ที่อาจารย์ต้องการจะสื่อก็คือ มันสามารถเขียนได้หลายแบบค่ะนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะไปเจอแบบไหนก็ตาม มันคือตัวอะไรคะชอช้างไม้เอกค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตอนนี้คือในความเขาแทนเสียงได้แค่เสียงเดียวใช่ไหมคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ตัวหน้าตัวหลังนะคะ เขาก็จะออกเสียงชอช้างเอก ซึ่งใช้ง่ายมาก เพราะว่าหลักการใช้ไม่มีใช่ไหมคะจำได้ใช้ได้เลยค่ะคำนี้ก็คือคีชา คีชานะคะ เห็นไหมเขาอยู่ในพยางค์ที่2ก็ตามนะคะ แต่เขาแทนได้เสียงเดียวก็ชอช้างไม้เอกได้เลยคีชา หรือตอนนี้ค่ะเขาอยู่หน้าสุดอยู่ตัวเดียวเลยนะคะ ก็ชอช้างไม้เอกเหมือนเดิมค่ะชา ชา โอเคนะคะโอเคนะคะ ตัวลักษณะการจำตัวนี้เนาะจริงๆนะคะ3ตัวที่เราเรียนกันมาเนี่ยนะคะ ในช่วงหลังๆเนี่ยคือเขาจะเป็นตัวที่ต่อเนื่องกันนะคะจำหลังคาให้ได้ก่อนซอโซ่ชอช้างนะคะ แล้วก็ค่อยมานะคะ หลังคา1ขีดชอช้างจอจานเห็นไหมมันจะอยู่ในหมวดชอชอเหมือนกันทุกคน แต่มันจะมีส่วนที่พิเศษแตกต่างกันไปอีกทีนึงทุกคนค่อยๆเขียนค่อยๆท่องจำนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ อย่าลืมเนาะไอ้ขีดที่มันเพิ่มเข้ามาเป็นขีดที่2เนี่ยนะคะ มันเหมือนการเติมไม้เอกเข้ามาเพื่อบ่งบอกว่าเราจะต้องออกเสียงที่สั้นลงนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือจบด้วยกันทั้งหมด5ตัวนะคะหวังว่าวิธีการมองวิธีการจดจำจะช่วยให้ทุกคนจำตัวพยัญชนะได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะโอเค ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ คลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะคะ ก็จะเหลืออีก9ตัวด้วยกันค่ะ ก็จะค่อยๆแบ่งมาแล้วกันเนาะโอเคไปแล้วค่ะ 안녕 감사합니다.